ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับไอศาลสานศิลป์แกรมมี่โกลด์และน้องๆจากไทดอลมิวสิกสังกัดของแกรมมี่โกลด์เช่นเดียวกันพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นน้องเบิร์ดเดย์น้องหนามเตยและน้องอายจริงๆเก็บตกในหลายบรรยากาศพี่น้องครับผมกับศิลปินของเฮาเว้าทุกแง่เว้าทุกมุมผ่านบนเวทีลูกทุ่งสแควร์เรื่องราวเป็นแบบใดปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับหนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่าพี่น้องครับผมหนุ่มจิระคอบรรยากาศของงานลูกทุ่งสแควร์ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนาะพี่น้องเนาะไม่มุดเจ้าได้เมืองกันครั้งนี้ตอนนี้พี่น้องครับผมเป็นเรื่องราวของไอศาลสานศิลป์กันแล้วกันพี่น้องครับกับผลงานเพลงใหม่ของเพิ่นและผลงานเพลงเก่าที่หลายผู้หลายคนไปเมืองอยู่หน้าเวทีแล้วประทับอกประทับใจพี่น้องครับและหนุ่มจิระก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์เพื่อนพ้อมพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยซึ่งสัมผัสไอศาลสานศิลป์นะฮะดีเจหนุ่มเจียระก็คือผมและก็ดีเจกันนะฮะคุยหลายเรื่องราวเลยพร้อมกับให้เพื่อนได้ลองเพลงสดๆของเพื่อนพี่น้องครับผมโอ้ยได้ฟังสดหน้าห้านหน้าเวทีแล้วปูนมวนพี่น้องครับผมเป็นแบบไหนไปเมืองพร้อมกันเลยพี่น้องครับ เสียงอยู่ใสเสียง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยพี่ฮะมีคนฝากซองมาให้ครับพี่
<laughs> ซองขาวซะด้วย
ทิชชู่ เออนะคะ
เขาบอกให้ซับเหงื่อก่อนนะฮะใครไม่สารนี่คือศาลสานศิลป์
อุ้ย ค่ะ เย
โอ้โห
้
ต้องบอกว่า ฮะ
<laughs>
ขอบใจเด้อหลากหลายผลงานเพลงเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
คือต้องบอกว่าเป็นผลงานเพลงทั้งอยู่กับค่ายเก่าด้วย
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็หลายผลงานเพลงที่อยู่กับค่ายแกรมมี่ของเราด้วย
อ่
ครับผม
อัลบั้มยังก่อโรงงานชีวิตบ่เฮา
า
เป็นคอนเซปต์โรงงานชีวิตครับ
เป็นคอนเซ็ปต์โรงงานชีวิตนะฮะ
ค่ะ
เดินทางมาจากผลงานเพลงเราไอตอนนี้
โอ้ไหลมาประมาณหาเพลงแล้วครับในแกรมมี่
อ่า
ล่าสุดครับอู่ซ่อมรักอู่ซ่อมฮักมันบอก
อูซอมฮัก
เออ
และเป็นผลงานเพลงที่ติดชาร์ตด้วย
ติดชาร์ตด้วยนะคะของเราอันดับที่
ใช่วันนี้ ดีใจมากอันดับที่ 4 ที่ 90
ใช่ค่ะ
ใช่
นะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงอายความรู้สึกกับผลงานเพลงนี้ที่ปล่อยมาหลายผู้หลายคนในความสนใจครับ
โอ้เกินคาดครับเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นทำนองที่ไม่สามไม่เคยได้ค่อยได้ร้องเท่าไหร่เพราะว่ามัน
ครับ
อืม
จะเป็นเพลงประมาณเป็นลูกทุ่งอีสานแบบเก่าๆ
อ่า
ครับฟังก็นึกถึงพี่สอนสินชัย
อ่
อารมณ์แบบนั้น
ประมาณนั้นครับ
าค่ะ
กลิ่นมันมีกลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งเหมือนลูกทุ่งดั้งเดิมลูกทุ่งเก่าๆของสิเนาะประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับเดาทำนองเดายังได้ง่ายๆ
ได้ฟังแบบหนาเวทีมีดนตรีไปแล้วไอ้ขอฟังแบบสดๆจากเจ้าเดี๋ยวบอกกับผลงานเพลงนี่อูสมฮักเนี่ย
ได้ครับ
เอออยากฟังไหมอยากฟังไหม เออ
เอาแบบสดๆให้ได้ฟังได้ไหมไอ้
ค่ะ
อ้ายขอเป็นอูสมหา ยามเจ้าอกหักเด้อลาป้าผู้ใจที่บุ้มมา พ้นสีขัดเงา ให้ไหม
สวดสว
เอ้
ดอุ้ย
ย
คนเสียงดีเสียงมวนเนาะลองมีทำนองกับมวนลองแบบสดๆกับมวนนะครับ
ค่ะ
เอามาไล่พนวเอามาไล่เนี่ย
เอาพวงมาลัยหน่อย นี่นะคะ
ครับไอ้ศาลสานศิลป์ฮะเดี๋ยวนะไอ้มากลูกทุ่งสแควร์กับพ่อจักขังเราไอ้
มานี่เทือที่สองครับ
เทือที่สองบ่ครับความรู้สึกครั้งนี้เป็นไงไอ้
ตื่นเต้นเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
แต่ก็สิตื่นเต้นหน่อยกว่าครั้งที่แล้วอยู่เพราะเราเริ่มคุ้นเคยกับแฟนๆกับพี่ๆแม่ๆทุกๆคนแล้ว
เออ ครับผม
ค่ะ
ครับ
เนาะจังไดกะบวาสีอยู่ในเวทีใดหรือว่าอยู่ค่ายใดกะทั้งผลงานเพลงเก่าผลงานเพลงใหม่
ค่ะ
สามารถขอฟังได้เลยกับฮอ90ลูกทุ่งรักไทย
ใช่ครับ
ใช่แล้วนะคะ
เนาะนี่อย่างพี่ดีเจการเนี้ยบอกว่าเมื่อกี้ระเบิดเวลาแล้วก็ขอบใจเรื่องนี้คือชอบมาก
ชอบ จนน้องถามพี่ทุกทีพี่ร้องจำเนื้อเพลงไม่ค่อยจะได้นะ เออร้องได้
แต่นางร้องเพลงพี่ศาลสานศิลป์ได้นี่งงมาก
ร้องได้ฉันชอบมากเธอนะคะ
แต่เสียดายวันนี้ไม่ได้ร้องระเบิดเวลาเนาะขอ test จังหน่อยได้ปะ
ร้องไอ้นี่
เอาสิเอาสิ
ขอ test
ขอบใจ
เอาสิ
จังหน่อย
เด้อขอบใจเด้อเออ
เอามาเอามา
ระเบิดเวลา บ่ท่านได้พร้อมบ่ท่านได้พร้อม
เออ
เอาสิครับหันระเบิดเวลาเนี่ยเขาต้องลองคำว่า
ฮา
ห้าพร้อมกัน
เออต้องฮาฮาดิ
เอาเวอร์ชันไอ้ไหมไทยก็ได้ครับ
เออไอไม่ไทยไอไม่ไทยเออเวอร์ชันไอไม่ไทยมา
เออ
ระเบิดเวลา โอ้
เออ
หาแบบน่ารัก
ได้อยู่
หาแบบเบาๆเอาไอ้ทิ้งท้ายในฝากผลงานนะครับกับศาลสานศิลป์แกรมมี่โกลด์
ครับฝากผลงานไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่นะครับศาลสานศิลป์แกรมมี่โกลด์ตอนนี้ทำเพลงไปกับแกรมมี่ประมาณ5เพลงแล้วฝาก
ครับ
พี่ๆน้องๆติดตามนะไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่ครับแล้วก็ล่าสุดอู่ซ่อมฮักติดชาร์ต90ลูกทุ่งไทยอันดับที่4ขอไต่เป็นอันดับที่1ได้ปะครับ
ค่ะ นี
โอ้
่ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้อันดับที่หนึ่ง
ถ้าตายไปเราเจอกันเดือนมิถุนา
นี่ไงนี่ไงเราได้เจอกันอีกแน่นอนถ้าเกิดไต่
นี่ เราเจอกันแน่นอน
ค่ะ
ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเอาวันนี้ดีใจหลายๆพี่น้องครับผมที่ไอศาลสานศิลป์มาเยือนเวทีลูกทุ่งสแควร์เข้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาเจอแฟนๆกับผลงานเพลงใหม่เนาะอู่ซ่อมฮักนั่นเองนะครับฝากติดตามแน่กันแล้วกันแล้วก็เสียงปรบมือกับศาลสานศิ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เย
ลป์ ขอบคุณครับอายครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ
เอาละพี่น้องครับผมต่อเนื่องจากไอศาลสานศิลป์ก็คือน้องๆจากไทดอลมิวสิกเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นน้องเบิร์ดเดย์ไทดอลมิวสิกน้องอายจริงๆไทดอลมิวสิกและน้องน้ำเตยไทดอลมิวสิกพี่น้องครับผมทั้ง3คนนี่พอคุยกันไปคุยกันมาแล้วพี่น้องเอ๋ยมีความเกี่ยวข้องกันพร้อมตัวโอ้ยสิเกี่ยวข้องแบบใดดีเจนุ่มเจียระก็คือผมและก็ดีเจพี่ไกรสอนมีโอกาสได้สัมภาษณ์พูดคุยกับน้องๆบนเวทีไปฟังเรื่องเล่านี่พร้อมกันไปเมืองเลยพี่น้องครับ หนุ่มเจียระนะครับแล้วก็พี่ไกรสอนนะครับผมในช่วงนี้เจอกับน้องๆจากไทดอลมิวสิกด้วย
ครับ ใช่น้องอายจริงๆแล้วพี่สองคนอายไม่จริง
ครับ
หรือว่าหน้าด้านนั่นเอง
แล้วก็ อันนี้เบิร์ดเดย์
ครับผม
อันนี้อะไรฮะ
น้ำอ่ะ
อันนี้ชาตะมรณะฮะ
โอ้ย เป็นแปลงเป็นภาษาไทย
ใช่
อันนี้ Birthday อันเนี้ยโทษครับอันนี้
อันนั้นน้ำเตย
To You
ทูอยู่ กลายเป็น Birthday to you
Birthday to you
โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวทุกคนฮะขยับมาตรงกลางหน่อยฮะเขาบอกว่าให้พวกเราอยู่ตรงกลางเวที
โอเค
อ่ะแต่ละคนฮะแน่นอนนะว่ามีผลงานเพลงมากมายนะฮะหรือ่ว่าอย่างน้องเบิร์ดเดย์ก็เพิ่งมีผลงานเพลงแรกกับทางไทดอลของเรา
ใช ครับ ตอนนี้ติดชาร์ตอยู่ที่คลื่นเราด้วยโอ้เป็นยังไงบ้างน้อง
ถูกต้อง
Birthday
อ่ะเอาเบิร์ดเดย์ก่อนสุดโสภา
ก็ รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่ตอนนี้เพลงสุดโสภานะครับติดชาร์ต4 สัปดาห์แล้วนะ
ว้า
ครับ
ครับขอบคุณทุกการต้อนรับของแฟนๆชาว
ว ครับ
90 ลูกทุ่งรักไทยด้วยนะครับ
แล้วได้ข่าวว่าเพลงนี้เนี่ยน้องหนามเตยแต่งด้วยสุดโสภา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
นี่ครับนักประพันธ์คนเก่งนะฮะน้องหนำเตย
โอ้เป็นไงล่ะ
คุณฮะคุณไม่ใช่แค่หนามเตยแต่งนะฮะก่อนที่เบิร์ดเดย์จะมาเป็นศิลปินต้องขอบคุณไอจริงๆด้วย
โอ้นี่คือสามคนนี้เขาผูกพันกันหมดเลยใช่ไหม
ต้องบอกว่าเนี่ย3 คนที่มาเนี่ย
มันเป็น story เดียวกัน
ใช่ครับเบิร์ดได้มาเป็นศิลปินในบ้านไทดอลมิวสิกเพราะว่าน้องอายจริงๆนะฮะเพราะว่าได้
ครับ
อ๋อ
ไป ดูแลการถ่ายทำเบื้องหลัง MV ของน้องอายจริงๆ
ครับ
ครับ
ใช่
ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเห็นตัวเรา
อ๋อ
แล้วพอมาเป็นศิลปินในไทดอลปุ๊บหนามเตยก็เป็นคนแต่งเพลงให้ด้วย
อ๋อ
ใช่ครับต้องบอกว่าสุดโสภาเนี่ยน้องแต่งไว้นานแล้วแต่
ครับ
ครับ
หาคนร้องไม่ได้
เออพอดีเลยเนาะพอเหมาะพอเจาะ
ใช่ไหมครับ
คือมันเป็นแบบนี้เพลงสุดโสภามีท่อนฮุกมาก่อน
ใช่ครับ
ครับ
แล้วพอเราได้เจอพี่เบิร์ดเดย์เอ้ยเราแต่งเพลงนี้ให้เข้ากับเขาด้วยความ
ครับ
ครับ
ที่ แม่เพลงเลือกคนจริงๆสุดยอด
ใช่ครับ
เนาะ
มากๆ
ใช่
แล้วภาษาที่น้องแต่งเนี่ยต้องบอกว่าสละสลวยแล้วก็
ครับ
มีความเป็นลิเกลิเกแล้วก็เหมาะกับเรามากๆเลย
ถูกต้อง
เออใช่เลยแล้วน้องหนามเตยก็ตอนนี้มีซิงเกิลล่าสุดออกมาด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะวันนี้เอาเพลงคุ้มตาเขียวมาแสดงที่นี่เป็นที่แรกเลย
โอ้ที่แรกเลยขุมตาเขียว
ใช่แล้ว
แปลเป็นภาษากลางว่ายังไงฮะ
เบ้าตาช้ำค่ะแมนโอ้แมนพนาใช่ค่ะ
ได้อยู่
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของหนามเตยซึ่งเกิดขึ้นจริง
ใช่ค่ะ
เคยเบ้าตาช้ำอย่างนี้เหรอ
เกือบเบ้าตาช้ำค่ะเพราะว่าคือเราได้มีโอกาสเนาะมีเพลงดังพี่ๆเขารู้จัก
ครับ
ครับ
ชอบแบบนี้
แฟน ใช่แล้วแฟนเขาเนี่ยไอคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาชอบเราเขาก็เอารูปเราไปตั้งวอลเปเปอร์ไปถ่ายรูปคู่กับเราแล้วแฟนเขาอะทักมาหาเราว่าแฟนเราคงจะชอบเธอมากเลยนะ
ครับ
เอาล่ะเกิด
แล้วยังไงต่อละทีเนี้ย
เราก็ตอบไปเลยว่า เขารักหนามไม่เท่ารักพี่หรอกค่ะ
นี่
ใช่ เราก็เกือบเบ้าตาเขียวไปเลยนะวันนั้น
อันนั้นแค่เกือบนะฮะปล่อยมาแล้วกี่วันนะเพลงนี้
ใช่ ยังไม่ทันได้ปล่อยค่ะวันที่11 เมษายนนี้
เขาร้องวันนี้ที่แรกเขาร้อง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าได้ฟังก่อนต้องรอติดตามทั้งเวอร์ชั่นของ
ที่แรก
MV ด้วยแล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
เพลงแบบเต็มๆได้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
วันไหนนะวันไหนนะ
11 เมษายนนี้ค่ะ
ก่อนสงกรานต์
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
เลย
รอชมเลยรอแชร์ด้วยนะจ๊ะน้องไอจริงๆก็มีเพลงใหม่มา
นะครับ อ่ะไอจริงๆล่ะจ๊ะ
อยากจะบอกว่าหนามเตยนี่เป็นคนที่ชอบแต่งเพลงจากชีวิตจริงนะคะ
แล้ว
ครับ
โอ้โถ
ไอจริงๆล่ะ
เพลงอายก็เหมือนกันหนามเตยแต่งให้เขาไม่ได้มักมึงนะคะ
นั่นเห็นบอ
เพราะมันเป็นเรื่องปกติคืออย่างพวกเรานี้ก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นคนแพรวพราวมีเสน่ห์
ครับ
แต่ไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแฟนชาวบ้านเขาอะไรอย่างนี้
เราอย่าไปหาเป็นตัวเป็นตนแอบรักชอบแฟนชาวบ้านมาดีที่สุด
ถูกต้องนะคะก็เลยเป็นที่มาของเขาไม่ได้มักมึงเขาแค่ชอบที่เราเนี่ยชอบเขาก็เลยยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักทีก็เลยมาเป็นเพลงนี้เขาไม่ได้มักมึง
เออ
หลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาเมื่อกี้พี่อ่านคอมเมนต์เขาถามว่าเพลงนี้เป็นเพลงมาจากชีวิตจริงหรือว่าเป็นเพลงที่มาจากเรื่องราวคนอื่นฮะนะไอจริงๆฮะ
ค่ะ
อุ้ย
หนามเตยเถอะ
อุ้ยทำไมพี่ถามอย่างนั้นล่ะครับ
แม่พี่ก็ถามแปลกแล้วเนี่ย
มีพิรุธนะ
ไม่ครับ
อ่ะต อนนี้10 ล้านวิวแล้วใน
เอ
TikTok นะ
อ
ขอบคุณ
เพลงนี้
โอ้
ด้วยแล้ว
ก็ปล่อยไปวัน
เลิศ
กันนะฮะ
แรกก็10 ล้านวิวใน TikTok เลยเขาว่าได้มักมึง
ครับ
รีบเปลี่ยนเรื่องเลย
ก็เป็น
เดี๋ยวแม่เมื่อกี้มันยังไม่จบเลยนะ เขาถามว่าชีวิตคุณหรือเปล่าเพลงเนี้ย
จะบอกว่าวันหลังขอออกงานขอไม่ออกกับคนนี้นะ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดเรามีเวลาคุยกันเยอะเราอยากคุยทั้ง3คนเลย
จ้า
ครับ
ครับ
แล้วว่ามันจะสนุกแน่ๆเลยเพราะว่าแต่ละคนมีเรื่องราวที่แบบว่าเกี่ยวข้องกันผูกพันกัน
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ่ะท้ายที่สุดนี้ให้พวกเราฝากผลงานเพลงของแต่ละคนหน่อยฮะเริ่มต้นจากไอจริงๆก่อนก็ได้จ้ะ
ฝากกันด้วยนะคะกับเพลงที่เป็นกระแสใน TikTok กับเขาว่าได้มักมึง10 ล้านวิวแล้วแต่ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดกับรักกี่โมงแล้วก็ทำถึงที่สำคัญกับโคกปังโคตรปัง
ใช่แล้วค่ะ
เรตติ้งอันดับที่ 1 ทางช่องวัน31ด้วยนะเตย
สุดยอด
ครับ
ก็เป็นคนแต่งด้วยแล้วก็ที่สำคัญฝากเป็นซีรีส์ยูริด้วยคู่กับน้องกิมกอยไทดอลมิวสิก
อ๋อ
อ๋อใช่ใช
ใช่ค่ะกับ่เรื่อง Stay With Me อยู่ตรงนี้ในใจฉัน on air ทาง YouTube ค่ะ
ได้เลยนี่คือผลงานของไอจริงๆนะฮะอ้าวเบิร์ดเดย์ละจ๊ะ
จ้ะ
ครับผมสำหรับเบิร์ดนะครับก็ฝากผลงานเพลงสุดโสภาไว้ด้วยนะครับเป็นเพลงแรกในชีวิตของเบิร์ดเลยนะครับสามารถขอได้แล้วนะครับทุกคลื่นวิทยุทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะ 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับแล้วก็ซีรีส์นะครับปีนี้นะครับได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะคร
ถูกต้อง
อ๋อ
ับนะ
แล้วประเด็นคือซีรีส์นี้คือเพื่อนผมกำกับด้วยนะ
ซีรีส์นี้เป็น ใครครับ
ไอ้ก๊อฟ
ใช่ครูก๊อฟใช่ครับต้องบอกว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่ได้นำการแสดงลิเกเนี่ยสอดแทรกเข้าไปในการแสดงด้วยอยาก
ถูกต้อง
ครับ
จะรู้เหมือนกันว่าพอมาเป็นซีรีส์วายแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เธอเล่นด้วยเหรอ
ผมเล่นด้วยครับ
โอ้คุณพระคุณเจ้าโลกกลมมาก
อ๋อ
แล้วก็ขอฝากอีกหนึ่ง
อ้าว
part นะครับก็คือการเป็นลิเกนะครับทีมงานซุปเปอร์ลิเกคอนเสิร์ตเบิร์ดเดย์โชว์นะครับสามารถหางานได้นะครับผมทั่วประเทศนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมงานนะครับที่เบิร์ดทำการแสดงร่วมกันมาเป็น10
ครับ
ปีแล้วนะครับก็คือคณะของพี่ชายนะครับพระเอกนพรัตน์ไม้หอมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
หนามเตยหนามเตย
หนามเตยยังไม่มีซีรีส์ค่ะแต่ชอบกินซีเรียล
ไอ้
นะ
คนละอันกันคุณ
ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับเพลงใหม่ 11 เมษายนนี้นะคะคุ้มตาเขียวแล้วก็ฝากเพลงที่เพิ่งออกไปกับพี่จาโสดอีกแล้วแล้วก็
ครับ
ฝากผลงานเพลงเดิมของหนามด้วยชอบแบบนี้นะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากเลยจาก
ขอบพระคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับ
ไทดอลมิ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วสิกขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับนี่คือน้องๆทั้ง3คนน่ารักมาก
ใช
จริงๆหนามเตยเนี่ยถ้าเกิดไม่ดูผลงานเบื้องหน้าไปติดตามผลงานเบื้องหลังเขานะ
่ ครับ
แต่งเพลงให้หลายศิลปินมากๆเลยนะคุณฮะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่หนามเตยหนามเตยฝากแต่งเพลงให้พี่ไกรสอนหน่อยนะ
ครับผม
หลายเรื่องราวใน story ชีวิตของเขาเนี่ยเหมาะมาก
โอเคโอเคเดี๋ยวไปขอไลน์นะจ้ะโอเค
อ้าวกดไลค์กดหัวใจและก็กดแชร์นี่คือบรรยากาศที่เอามาเว้าสู่กันฟังพี่น้องครับผมต้องบอกว่าศิลปินจากทางแกรมมี่โกลด์และก็ไทดอลมิวสิกนี่พี่น้องเนาะโอ้ยผลิตผลงานเพลงมาอยู่เรื่อยๆฝากติดตามฝากสนับสนุนแน่กันแล้วกันนะครับเช่นเดียวกันฝากติดตามรายการของหนุ่มเจียระจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟังกับรายการจักรวาลลูกทุ่งฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ